มีเยอะเลยนะคะ รวมทั้งคนพูดด้วย
อืม
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
อ้าวไม่จะไปตรงไหนเหรอ โอ้ ยให้ฟรีเอาไหมล่ะ
นี่เรามา
ให้
ว้า
ดูนะ
ฟรีก็ไม่
ขนาดฟรีเขา
คะว่า
เอาเนาะ
ยังไม่เอาเลย
รังอะไร
ให้ฟรีก็จะไปเลี้ยงอีกก็ลำบากอีก
สวัสดีนะคะ FC พอดีเอาของมาให้เขานะคะ
ดูของก่อน
พี่โปโป้เขาซื้อของมานะคะ
นี่นะคะ
โอ
เราก็มาดูเนาะ
พี่ลาวันคิดว่าของพี่ลาวันสามลังที่ไหนได้
้
ของเขาทั้งหมด <laughs> โอ้ค่ะ
มีอยู่กระจิ๊ดนอกนั้นของคนอื่นทั้งนั้นเลยนะคะ FC เป็นภาระให้ต้องหอบอีกพูดเล
ไม่เป็นไร่ค่ะ
น ไม่ใช่พี่โปโป้ไดีแล้วก็จะมาโดนอัดอีก
ทำไมไม่เรียกให้ไปเอา
นะ
อืม ค่ะ
มัน
ไม่เรียกต้องหอบมาเลย
บาท
เพิ่งมาคืน
เย่เย่
แอนแอนแ
นี้
เย่จำได้แล้วโอ
อนนะคะ เปิดกล่องแล้ว
้
เดี๋ยวนะอันนี้ของสาวมุน
ค่ะ
สาวมน
อันนี้สาวมุน
สาวมณีชวนชม
นี่สาวมุน
โอ้สามนอะไรนี่นะเม็ดเม็ดนี่นะ
สาวมน
อีนี่ไม่
อินทผลัมไหมคะ
เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้จักอ๋อภาษาจีน
FC
พุทราจีนโอ้
ภาษาจีน
พุทราจีนปาด
ลูกใหญ่มากเลยนะคะคลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอก
อันนี้ของสาวมนเอาไว้ตอนอะไรเนี่ยเอาไว้
สวัสดีค่ะยินดี
นะคะ
แขวนใส่ของในรถ
ต้อนรับสู่ช่องหนูนาพาไปดูค่ะ
โอ้
อืม
ของ
ตั้งกล้อง
อันนี้
เยอะแยะ
ไม่ดี
ของถุงทอง
อ๋อ ถุงทอง
โอ้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ถุงทองก็ได้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ของเล่นนะคะของเล่นของเล่น
โอ้
ถุงทองอีก
อันนี้ก็ของถุงทอง
อ๋
เอาไว้คาบเล่น
โอ้น่ารักจังเลย
อ
น่ารักเนาะค่ะเนาะ
อืม เห็นไหมคะ
อันนี้ของถุงทองพี่ลาวันก็จะไปแย่งกิน
โอ้
อันนี้ก็ของถุงทอง
ของกินเนาะ อ๋
ป้ากระดูกปลอม
นมแพะ
อ
บ่
อัดเม็ดสำหรับน้องนะ
นุ่มป้าห้ามกินก็ได้บ่หันนะ
โอ้จักแล้ว
ไม่ใช่ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ก็ถุงทอง
เหมือนกัน
กระดูกปลอม
อ้าว
ไว้คาบเล่น
เดี๋ยวพี่ชายโทรมามีเรื่องอะไร
ทำไมผมมันอยู่แน่นหนาตั้งแต่เมื่อวานจนอยู่ยาว
อืม
ไม่รู้
จนถึงวันนี้เลยเหรอ
อืมสวยมากเลย
ฮัลโหล
โอ้
เนาะ
นี่ก็นางสาวไทยเลยนะนี่
เดี๋ยวนะคะพี่ชายโทรมาทำไมไม่รู้มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
อืม
ปิดจะวน
นี่นะคะเป็นของ
ฮัลโหล ว่าไง
อยู่ในช่องหนูนาค่ะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันเด้อ
อ้าวไม่รู้เหมือนกันมือไปถูกโทรออกไปหาพี่เหรอ อ้าวไม่ได้โทรไม่มีอะไรแค่นี้ก่อนไลฟ์สดอยู่พี่ จ้าโอเคขอบคุณมาก
ผมเป็นสวยนะ เป็นลอนๆสวยสวย
ผมสวยมากเลย
อืม
ว้ายอันนี้ก็ถุงทอง
เออ
โอ้ถุงทองมีเยอะ
งั้นก็เอาที่หอบอยู่ลงไปไว้ในกล่องนั่นแหละก็
ถุงทองทั้งนั้นเลย
อันนี้ก็ถุงทอง
เหลือถุงทอง
ใช่หมดเลยเนาะ
อืมถุงทอง
อันนี้ของสาว
ถุงทองคือน้องหมา
ทั้งนั้นเลย
มนอันนี้ของสาวมน
ของน้องมน
ของสาวมูล
ชวนชมนะคะ
ส่วนอันนี้นะ
ชวนชม
เป็นน้องหมาตัวเล็กๆ
คะ
นี่
ที่
อันนี้
นะคะ
เป็น
ของหนูนา
หนูนาทั้งหมดเลยอันนี้
หนูนา
โอ้ย
อัน
ได้กระเป๋าด้วย
นี้จะของพี่เฟื่อง
อ๋อ ของพี่
อันนี้
นั่นไง
เฟื่อง
ของหนูน
คุณเฟื่องคุณ
พี่เฟื่องพี่เฟื่องนั่งอยู่นะ
า
เฟื่อง
หนูนา
อันนี้พี่เฟื่องมาเหรอ
เฟื่องเอ้ย
อ้าวพี่เฟื่องอยู่นี่เหรอ
อะไรพี่เฟื่องนั่งอยู่ตรงนั้นพี่เฟื่อง
คุณเฟื่อง
พี่เฟื่อง
ป้าหันหลังเราผมไปได้ยินมารับของ
มาเอาของ
ดีเลยจะได้เหลือลังเดียว อันนี้ก็หนูนา
อุ้ยขอบคุณค่ะอาหารหมาใช่ไหม
หนูนารับไปค่ะสอง
อันนี้ก็หนูน
อาหาร
ของ
า
คนหรืออาหารหมา
คนอาหารคน
หรือว่าเราจะกินด้วยบอก
โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รุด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 
<laughs>
เอ้ย
อะไรนี่นะ
ของหนูนาก็มีแต่ของกิน
อันนี้ก็หนูนาเขา
ไปกินด้วยกันโอ้ยขอบคุณ
โอ
อืม
ค่ะ
คงเห็นว่าหนูนาไม่มีเป้ไม่มีอะไรไงเขาก็จะให้หนูนาหอบพลุงพลังอย่างพี่
้
ปลาหนูนาก็มี
อันนี้ก็ของหนูนา
โอ
โอ้
อันนี้
้
นม
อะไรล่ะ
เปรี้ยวนมเปรี้ยว
เปรี้ยว
อย่าไปกินนะไปตากินเถอะเนาะนึกว่า
นมเปรี้ยวค่ะ
เหมือนถั่วอัด
มะเขือดินฉันดอก
แม่ฝากไปหาหนูไหว
เหมือนถั่ว อัดเลยพี่
เอาหนูไหวได้
อืม
เฟื่อง
กินบ่แบงเอาเด้อ
อันนี้ของพี่เฟื่อง
โอ้
พี่โกโก้เขาให้ใส่
ย
หนูไหวมันก็น่ารักเด้อหนูไหวพี่ตัวบอกมันหูก็
แบบว่าอะไรนะ เหมือนว่า
อืม
ยัง
ใครนะ
พี่เฟื่อง
ของ
หนูไหว
พี่โปโป้ให้มา
หนูหวายก็
เออ
อ๋อพี่
คุณ
แบ่ง
โปโป้เหรอโอ้ยขอบคุณ
เฟื่องได้กระเป๋านะคะ
โปโป้
ค่ะ
อันนี้ก็พี่โปโป้
อืม
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปทานด้วยกันนะแม่
อืม
จ้าเลยค่
ขนมเยอะเลย
อืมได้ขนม
ขนมตรงนี้
ะ
นะคะ
เดี๋ยว
ค่ะพี่โปโป้
พี่เฟื่องก็ได้
หนูไม่ค่อย
นะคะ
นะคะ
ได้กินหรอกตรงเนี้ยของหนูก็มีเนี่ยพี่เฟื่อง
ฮะ
เดี๋ยวหนูแบ่งมาให้พี่มันเยอะ
จ้าไม่เป็นไร
เพราะว่าหนูไม่ได้นั่นหรอก
ขอบคุณมากนะคะพี่โปโป้ขอบคุณมากค่
ไม่รู้มาหรือ
อืมนี่
ะ
ยังก็ไม่รู้พี่โป
นะคะ
มากระท่านบอกเขา
โป้อะ
กิน
เอิ่นนะ
ขนมมี
น้ำกัน บัก
อัน
อืม
ท่านแหงพุทราแหง
นี้เขาแบบไม่อยากให้ใส่
มะกะท่านใหญ่
พุทราแห้งเนาะ
อะไรเห็นว่าจะได้ไม่ต้อง
กินน้ำกันเนี่ยเอามาแวะ
พุทราแห่งพุทราแห่ง
อะไร แต่ก็ลุงพลัง
นี่ก็แนวอม นี่จะไปล่ำกับมาอมเมื่อย
ใช่แหละเพราะรุงพลังจริงเพราะว่า
อ
กับมาอมเด้อ
ใช่
ืมค่ะนี่
เราไม่มีกระเป๋าเนาะ
ใช่เขาเห็นนั่นแต่ส่วนหนูนานั่นเขาบอก
บ่ล่ำก็อมได้
นี่
หนู
นี่นะคะ
ได้แล้วนะคะ
นายังไม่มีเป้ไม่มีอะไรกับเขา
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณนะคะพี่โปโป้
จะให้หอบเป้แบบ
อืม
ขอบพระคุณมากค่ะ
เดียวกันใช่ไหม
แต่คงจะให้หอบพลุงพลังแล้ว
อืม
จะ
มั้ง
เดี๋ยว
ให้สะพายเป้แบบนี้ไหม
แม่เดี๋ยวไปนั่งกินด้วยกันตรงนั้นเด้อ
กล้องเอาไว้หันแล้วเด้อหนูนาถ้าได้ส่ง
เออจ้าจ้า
อันนี้
บักขาม
จ้าจ้าจ้า
ของพี่ลาวันนะคะอันนี้ของพี่ลา
เอาเลย
อืม
นะคะเราจะไปนั่งกินด้วยกัน
สวัสดีค่ะลมแรงจัง FC ค่ะแอดยังไม่ได้อ่านนะคะ
เพิ่มเปลี่ยนหมวกจำไม่ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวแอดจะต้องไปนี่อีกนะคะ
ปกติจะเป็นหมวกแดง
อันนี้
อืม
ส้ม
อีกหนึ่งลังนะคะนี่นะคะของ
อืม
ถุงทองทั้งนั้นเลยนะคะ FC
ลังไม่ต้องทิ้งเด้อหนูนาเด้อ
เราจะไปแย่งคะ
ถุงทอง
ถ้าได้ส่งบักขามก็จะเอาลัง
ขอบคุณพี่ปโป้นะคะขอบคุณ
จ้ะ
โอ้
ที่
ได้ค่ะ
ย
ค่ะนี่นะคะ
ได้เลย
รักและ
อ๋อจะขอ
แอดโอ๊ตเชียงใหม่
เมตตายูทูบเบอร์
ลังบ่
อย่าลืม
ที่กกอกนะคะ
ขอละ
ค่ะ
โอ้ขอลังนะคะแม่ถินขอ
ขอบคุณมากนะ
ขอลังไปส่งมะขามนะคะเพราะว่า
ลังนะไม่ขออะไรค่ะขอลัง
ขอลังไปส่งมะขาม
ถ้ามีเยอะ
โอ้ได้กระเป๋าพอดีเลย
ก็จะเอานะคะโอ
เออกระเป๋ากระคักแค่ใส่ผ้า
้
ขอบคุณ
บ่บงบ่แบง
ถ้างั้น
เขาใส่แบบนี้กันเขาใส่
คุณพี่โปโป้
ได้
แบบนี้
สะพายด้าน
นะคะ
กระเป๋านะคะ
ข้างนะ
จากพี่โปโป้เลย
ไม่คือสิ่งแถวนี้
ใส่แบบเท่ๆอย่าง
จากพี่โปโป้ป่ะ
<laughs>
ฮะ
ใส่
จากพี่โป
เท่ๆเนาะ
แบตเนาะ
โป้ป่ะ
ได้ใส่
อะไรนะ
พี่โปโป้ตี
แบตพอดีแม่
จากพี่โปโป้
อืม
โอ้
ค่
มันไม่มีกระ
ขอบคุณ
ะ
เป๋า
ค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ใส่เนาะ
นี่แหละพี่เฟื่องได้
FC ทุกๆ
โอ้ย
ไปเลย
ท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไว้
แอด
เดี๋ยว
ด้านหน้าเลย
มินคุย
ใช้เลยแหละ
ก็สบายเลยใช้เลย
นุ่นค่ะขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ
ใช้เลยค่ะแม่
อืม
อืมใช้เลยใช้เลย
ก็ไม่มีกระเป๋า
พี่โปโป้ถ้าหนูยังไม่ใส่อย่าว่าหนูเนอะหนูชอบหอบพลุงเพราะว่าหนูขนไปทั้งบ้านเลย
<laughs>
ในนี้จะมีทิชชู่มีขวดน้ำมีกระเป๋าตังค์มี
โอ้ยนี่เห มือนกระเป๋าผู้ชายแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
เออ
เครื่อง
ใส่แบต
น่ารักดี
สำอางนะคะ
ใส่อะไรพอดีเลยเนาะ
ค่ะ ใส่ดี
อืม
โอ้ยทำงานก็สะดวกด้วย
โอ้
ขอเชือกใครเนาะใครขอเชือกเนาะเดี๋ยว
หนังซะอย่างดีเลยทำงานสะดวกคราวนี้ก็ใส่
แอดมองไม่เห็นนะ
<chuckles>
power bank ใส่
คะ ขอเชือกอะไรเนาะเดี๋ยวนะ
โทรศัพท์ก็ว่ากันไป
YouTube ไม่มีอะไรมีแต่
เดี๋ยวนะคะ FC แอดขออ่านแต่แรกเลย
ของหนักๆคือ power bank เนาะ
คุณอิ
อืมใช่
แม่เนาะ
ซิทูขอบคุณนะพี่ยลงขอบคุณนะคะพี่ยลงจะ
คุณแม่น่ะนี่เอามาใส่ถุงพายนี่
กินน้ำกันเด้อแม่ทิน
ไปไหน จะเอาของไปให้พอดีจะไปให้หนู
จ้า
อัน
อันนี้
นากับ
นี้อะไรนี่
มันมีอันนี้ใส่มาในนี้
เขาให้อะไรมา
ลืม
เขาให้สายชาร์จ
ในของหนูก็มีมันมีอยู่อันนึง
น่าจะสายชาร์จแบตแน่
อันชาร์จโทรศัพท์ สาย
โอ้ยของ
เลย
ชาร์จแบต
คอมพิวเตอร์บ่อันนี้มันของคอมพิวเตอร์
สายชาร์จแบตสายชาร์จแบต
พี่ทำไมมันมีมาของตรงพี่เฟื่องก็มีสองอันตรงหนูมีอันนึง
น่าจะใช้
แสดงว่าพี่ตั้งใจเอามาให้เขามาทำอะไรยังไม่รู้เลย
มันใช้กับคอม มันใช้กับคอมตัวนี้ส่งคืนให้แกเพราะว่ามันน่าจะ
น่าจะที่ชาร์จแบตนะแม่เนาะ
หรือว่า
เป็นอะไร
จ้า
มันมีอะไรติดมาไหมถ้าเกิดติดมาหนูจะได้ส่งกลับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าพี่ตั้งใจมาให้ก็
คอม อืม มันเป็นมันไม่ใช่ไม่
หนูใช้ไม่เป็นหรอกเอาพี่เพื่อนเอา
เป็นอะไรคอม
บอก
เก็บไว้
ค่ะ
อ่ะเราก็เก็บไว้
นี่หนูนารู้
มันเอาไว้
ในนี้แหละเผื่อ
นะคะว่า
ชาร์จ
เพราะว่า
เป็นอะไร
อะไรได้
พี่โป
มันใหญ่
คอมนะ
โป้
มันใหญ่
คะ
มันเอาไว้ชาร์จอะไรได้มั้ง
อืม
มันใหญ่
ใส่โทรศัพท์ไม่ได้เนาะ
เหมือนของหนูก็มีอันนึง
เหรอของพี่ก็มีมาเหมือนกันเหรอ
ได้
หรือว่าเขารู้ว่า
อืม
จะเอาของไปให้เขานะคะเมื่อ
มันจะเป็นอุปกรณ์ใช้
น่าจะเป็นไอ้ที่สายชาร์จแหละเนาะ
วานนี้ของพี่ปโป้ส่งมา 3 ลังนะคุณจันศรีกดเลยจะแอดล้อม
ขอบคุณค่ะสองท่านที่รับชมอยู่นะคะ
ลุงพันธุ์หายไปไหนลุงพันธุ์อีกแล้ว
ได้ใส่เลยนะคะพี่โปโป้ขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ไม่
มาก
คุณโส
เห็นเลยนะ
ค่ะ
พลลิ้มเจ้าหวดค่ะ
คะเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้อยู่ทั้งวันนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ พี่ล้อมพี่ลาวัน
ลุงพันธุ์คงมีธุระครับคุณบุญทาขอบคุณคุณ NJG สวัสดี
รับพัสดุมา
อื
ก่อนเที่ยง
ม
แกบอกของตัวเองมีน้อยหนึ่งนอก
ค่ะคุณศรีไพรสวัสดีจ้า
เออพี่เฟื่องก็ได้ไปแล้วนะคะใส่ไปแล้ว
นั้นของถุงทอง ของเปรี้ยว
คุณศรีไพรกำลังหา
นะคะ
ใส่
ของพี่
ดู
ใส่
แล้ว
เฟื่อง
ของพอดีเลยค่ะ
แล้วนะคะนี่ค่ะ
ของถุงทองหนึ่งลัง
วันนี้ซักผ้าด้วยนะคะแล้วก็
อันนี้เดี๋ยวจะไปนั่งทานด้วยกันเด้อนี่นะ
จะบอกเลยว่า แอดนอนโอ้เออยู่ใน
ค่ะขอบคุณ
ไป
ที่นอน
นะค
6
นั่ง
ะ
โมงกว่านะคะ
ทานด้วยกันเด้อ
FC เพราะว่ามันหนาวมันหนาวมาก
นี่ขอบคุณค่ะไป FC ดิพี่โปโป้ส่งมาให้นะคะ
ต้นกระตากแดดให้นั่น
คุณ VR อะไรเนาะอ๋อคุณวาลีคุณวาลีขอบคุณนะคะ
ที่เอาเข่าได้มันนอกได้เครื่องนั่น
ค่ะ
ขอโทษนะคะพอดีแสงมันเข้ามาพี่อนงขอบคุณนะคะคุณอนงสวัสดีค่ะ
เครื่องตากแดด
เครื่องตากแดดไป
ลมแรงจังค่ะ ขอบคุณหัวใจบวกลมแรงดังค่ะอ๋อค่ะ
เดี๋ยวจะไปกินด้วยเด้อ
คุณอนงขอเชือก
เขาให้กินอยู่
เขาให้กินอยู่เดี๋ยวจะไปชิม
ขอเชือกค่ะมีเหลือบ้างไหม
สัก
จะเอาไปทำอะไรเนาะนี่นะคะเนี่ย อันเนี้ย
เชือกจูงหมาบ่
แอดก็จะไปเผลอกินนะคะถ้าเกิดเขาไม่บอกว่าสำหรับน้องนะ
แล้วนมอัดเม็ดเนาะแล้วเฮาเนี่ยเรากินก่อน
แอดก็คิดว่า มันคงจะเป็นอะไรที่ว่าลูกอมนมหรือเปล่านะคะ
แม่ก็คิดว่าเรากินแล้วก็เอามาอมสิล่ะหนูนา
นมเม็ดเนาะกิน
แม่ผู้ใหญ่
<laughs> กินได้เนาะ
ถ้าเราไม่เห็นนี่แม่ก็คงจะเอามา
แม่แม่ แม่แม่จะกินก่อน
เดี๋ยว
อมมาเป็นนมเม็ดซะแล้ว
ถุงทองแล้วนะคะนึกว่า
สมมติ
แหละ
นมแพะ
ว่าหนูนาเข้ามาให้นมเปรี้ยวใช่ไหมเราก็นั่งไลฟ์สด
นมแพะ
ชิมเลย
อยู่
เดี๋ยวชิมเลย
แล้ว
คุยไปเอา
มันหวานก็กินเลยแหละเนาะหนูนา
<laughs> กินเลยแล้วมัน ก็หมาก็ยังกินได้เนาะเราก็คงไม่เป็นอันตรายอืม
คิดว่าคงกินได้
อันนี้นะคะก็เหมือนขนมคนเลยนะคะ
เราเล่นกันอยู่หน้าบ้านลุงพลนะคะ ด้านในลุงพล
เอ๊ะเกิด
เออ
ก็
มายังไม่
ก็สวยเนาะ
ทำ
เคยกินเลยจะลอง
ค่ะลา
ด้านในลุง
กินสัก
ยๆเนาะ
พลก็ท
หน่อยดีไหมอ่ะ
แล้วเราไม่มีได้กินหรอกหมาแบบนี้นะ
ำหลังคานะคะ ส่วน
โอ้ไม่ได้กินแล้ว
หมู่บ้านยูทูบเบอร์ทางลานมันก็ซ่อมแซมที่
ค่ะ
กินแค่อาหาร
อยู่อาศัยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ค่ะ
ธรรมดา
ขอบคุณ
ส่วน
ฝากไว้
นะคะ
พวกเรา
แต่เพียง
ขอบคุณ
เฝ้าด้านหน้า
เท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
นะคะขอบคุณ
ะ
ะ